ในปี 2018 ยามาฮ่าไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จึงเกิดการพัฒนาไปอีกขั้นของ Yamaha Grand Filano เป็น Grand Filano Hybrid ด้วยการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการออกตัว ทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้น ดีไซน์รูปทรงที่ดูพรีเมียมหรูหรา ผนวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน การดูแลรักษาสามารถทำได้ง่าย ราคาไม่แพงเหมือนรถไฮบริดของค่ายอื่น กระแสรถจักรยานยนต์ไฮบริดเป็นที่จับตาจากทั่วประเทศ ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในรถจักรยานยนต์ และสร้างความเชื่อมั่นว่าออโตเมติกต้องยามาฮ่า ในปี 2014 กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์แฟชั่นออโตเมติกยามาฮ่ามีฟีโน่เป็นผู้ถือครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด ยามาฮ่าต้องการเพิ่มทางเลือก รถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกแฟชั่น Yamaha Grand Filano มีพื้นฐานในการดีไซน์รูปทรงสไตล์ยูโรเปียนคลาสสิก จึงเป็นที่สนใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในระดับหนึ่ง ยามาฮ่าเจาะจงเลือกใช้ศิลปินสี่หนุ่มเกสโนวาที่มีภาพลักษณ์ดูดีมีระดับไฮคลาส เหมาะสมกับ Grand Filano เป็นผู้ถ่ายทอดสไตล์ของ Yamaha Grand Filano ทำให้เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่มีสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก และสร้างความเชื่อมั่นว่าออโตเมติกต้องยามาฮ่า